ขับผมสวัสดีครับผมสุดใจตัวทิ้งเสียงจริงครับนี่ครับเวลานี้ผมนั่งอยู่คอบบ่อปลาดุกครับบ่อที่ปลาตายและใช้สมแดงปรับสภาพน้ําเพียงแค่วันศุกร์ถึงวันจันทร์ปลาไม่ตายครับน่าเหลือเช่อไหมครับปกติถ้าปลาดุกถ้าปลาตายจะตายอยู่บอกครับมันจะติดเชื้อและเป็นโรคครับอะไรก็ไม่อยู่ครับแต่สมแดงช่วยชันได้แน่นอนครับขอบอกครับครับผม พี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจลองเอาไปใช้ดูครับสมแดงสุดยอดจริงๆครับสมแดงช่วยปรับสภาพน้ําปรับสภาพดินครับผมปลาตายโหตายเยอะมากนะครับมันตายเป็นแถวเลยครับแต่วันนี้ผมจะมาถ่ายข้อมูลเ,เกี่ยวกับปลาตายอีกทีหนึงแต่ไม่มีซากให้เห็นและครับไอปลาที่ตายก็ช้อนทิ้งไปแล้วครับเพราะสมแดงตรงน,นี้เนี่ยที่ไม่ถึงไร่ครับ จะของตรวจเพราะจะของบ่อใส่ไปหนึ่งขวดพอไม่ถึงไร่ครับปกติโสมแดงเนี่ยไร่หนึ่งไอ้ขวดหนึ่งจะได้ประมาณเจ็ดไร่นะครับถ้าน้ํามันเสียก็ปรับครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดน้ําไม่เสียเราก็ไม่จะเป็นจะต้องปรับเพราะเปลืองแต่บ่ประดุกนี้นะปลาทักเขาตายเยอะขวดหนึ่งก็สัดไปเลยครับสัดไปเลยไม่ถึงไร่แต่ผลของเขา มันเกินคาดปลาเขาไม่ตายแล้วครับครับผมท่านใดสนใจโทร095961267ผมสุดใจส่งทุไทยครับสวัสดีครับครับผมก็เช่นเคยครับผมสุดใจส่งทุไทายรายงานตัวอีกแล้วครับครับผมเมื่อวันศุกร์ตอนเย็นผมได้เอาสมแดงมาส่งให้กับบ่อปลาดุกบ่อนี้เจ้าของบ่อเขาเป็นเอเย่นส่งไก่ครับและน้ําไก่ได้ไหลลงบ่อน้ําเสียปลาตายครับครับผมแต่ เอาโสมแดงมาส่งปุ๊บวันศุกร์เขาปรับสภาพน้ําวันศุกร์เลยครับตอนเย็นแต่วันนี้คือวันจันทร์ทุกท่านมาดูครับว่าโสมแดงช่วยพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงปลาดุกได้จริงไหมครับท่านสังเกตไหมครับวันนี้คือท่านสังเกตไหมครับดูน้ําครับนี่ครับวันนั้นผมถ่าย่างนี้ครับเนี่ครับนี่ครับไม่มีปลาตายแล้วครับสังเกตไหมครับนี่ครับ ปลาตายเพียงแค่วันศุกร์หรือวันที่วันจันทร์ครับนนไม่มีปลาตายแล้วครับดูครับปลาที่ตายจะตายแค่เพียงแค่ครับปลาดุกว่ายน้ำเล่นกันคึกเลยครับนนครับสมแดงนั่นนะครับผสมแดงเป็นจูรินซีอาหารชูกำลังเพื่อตัวนี้เป็นจูรินซีจะช่วยปรับสภาพน้ำจะไปทำลายแบคทีเรียใต้น้ำทำให้น้ำมีออกซิเจน เมื่อน้ำดีน้ำมีออกซิเจนปุ๊บปลาจะแข็งแรงครับปลาจะไม่ตายครับครับผมถ้าในกรณีที่ถ้าปลาตายอะไรก็ไม่อยู่ครับเพราะมันจะติดเชื้อครับมันจะติดมันก็จะตายเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่อันนี้ปรับไปตั้งแต่วันศุกร์นี่คือวันจันทร์แต่ตอนนี้ไม่มีปลาลอยแล้วครับชัดเจนไหครับครับผมเนี่ยครับดูครับไม่มีแล้วครับปลาไม่มีไม่มีลอยแล้วครับดูครับนู่นครับลองนุครับ ครับผมท่านใดอยากจะได้สมแดงไปปรับสภาพน้ําให้น้ําให้น้ําเขียวใสปลาดุกแข็งแรงโตวไวผิวสวยผิวจะเงาสวยน้ําหนักดีครับและปลาไม่เมนสากับสนใจโทร095961267ครับผมสนใจส่งโทรไทยครับสวัสดีครับ